สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาอัปเดตรถในเต็นท์ป๋าสอนะคะ สวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ คลิปนี้ อ่า คลิปที่แล้วเราดูรถราคาแสนนิดๆไปแล้ว ทีนี้เราจะดูรถราคาเกือบถึงสองแสน
ค่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่สามคัน
ตอนนี้เหลือสามคันค่ะ
ครับรถรถตัวปีใหม่ๆ ปีสูงๆบ้าง ปีสองพันสิบขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ เริ่มจากคันแรกเลย คันแรกเป็น Isuzu All New ปี ตอนนี้ปีอะไรวะ ปีสองพันสิบสอง ปีสองพันสิบสอง
All New
All New อันนี้ไม่เห็นเอกสาร เอกสารอยู่ในอยู่ในบ้าน Isuzu สองพันสิบสอง All New เครื่อง สองจุดห้า ซีซี สองพันห้าร้อย
ค่ะ
ซีซี สองจุดห้า อืม สองจุดห้า ลิตร ตัวนี้ อ่า เป็นตัวเตี้ย เป็น All New ตัวเตี้ย แล้วก็ดูสีสันกัน เขาเขาใส่ล้อแม็กมา เจ้าของเดิมใส่ล้อแม็กมา ครับผม
ล้อแม็ก
ตัวนี้เป็นสีเดิมโรงงาน ครับ ไม่มีชนหนักไม่มีบุบนะครับรถ ครับ อันนี้คือ All New ปีสิบสองคันแรก วันนี้มีสองคัน
เดี๋ยวเราก็จะเปิด
อันนี้ใช้งานดีวิ่งดีครับผม รถเครื่องดีแอร์เย็น
เครื่องดีแอร์เย็น
ครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดแคปได้ All New ปีสิบสอง สิบสองนี่จะเปิดแคปได้แล้ว ของของอีซูนะ ครับ ภายในก็จะประมาณนี้ป๋าสั่งเบาะแล้วเจ้าของเดิมทำเป็นตู้ลำโพงเลยแกะออก สั่งเบาะเดิมมาให้ครับ น่าจะมาถึงวันสองวันเนี้ยครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดแคปได้
เปิดเครื่อง
เครื่องยนต์ดี
เปิดเครื่องยนต์ให้ดูด้วย
กระจกไฟฟ้า เดี๋ยวจะดู
ค่ะ เราดูเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ก่อนนะจ๊ะ
ให้ดูกันชัดๆเลย
แมนเอาเบิ่งภายในน้ำ
ค่ะ ค่ะบ่ชัดเนี่ยในคลิปนี้ก็เขามาเบิ่งในเต็นท์เลยค่ะบัดนี้
เบิ่งเครื่องน้ำ ครับ รถหน้าตาดีครับผม รถส่วนมากที่ที่ป๋าเลือกมาจะเป็นรถ อ่า ที่เราซื้อมาขายแล้วก็จะดูหน่อย ว่าคันไหนหน้าเดิม ไม่เคยชนหนักอะไรประมาณนี้ ครับผม หน้าเดิมเพจเดิม ครับฝากระโปรงเดิมอะไรประมาณนี้ครับ
อะไรเดิมเดิม
ครับ อันนี้อาจจะตกแต่งภายนอกครับ ผมจัดทรงเฉยๆ
ค่ะ
ทำเป็นล้อแม็กอะไรวัยรุ่นจ้ะอันนี้จะประมาณนี้ คันนี้เปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
Isuzu
พร้อมโอน
All New ใช่ เอกสารพร้อมโอน
เอกสารครบ
ภาษีไม่ขาดป๋าต่อภาษีให้
ค่ะ
ครับ เครื่องดี เครื่องสะอาดสะอ้าน เครื่องเขาดี
ใช่ใช่
ตอนนี้ใช้งานไม่มีปัญหาครับ
เครื่องดี
Isuzu ประหยัดน้ำมันดีครับ ถ้าเป็นปีสูงๆอย่างเงี้ยก็คือ ส่วนมากจะถ้าราคาเกือบเกือบสองแสนเนี่ยก็ พร้อมใช้งานแล้ว เป็นรถที่วิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหาครับผม
แต่เครื่องเขาสะอาดมากเลยนะ
เครื่องเขาก็จะประมาณนี้
ค่ะ มาคันที่สองกันค่ะ
คันนี้คันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวันก่อน ยังไม่ทันได้เก็บงาน งานที่จะต้องเก็บมีตำหนิก็คือสีฝากระโปรงมันลอก
ค่ะ
สีฝากระโปรงลอกคันนี้ แต่ว่าตำหนิตรงที่อื่นก็ไม่มี นี่ก็เครื่องดีแอร์เย็นครับผม ลักษณะใกล้เคียงกันราคาก็
รุ่นนี้เปิดแคปได้ปะคะนี่
เปิดได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นปีสูงกว่า
ปีสูงกว่า
ตัวนี้เป็นมีไฟ daylight แล้วไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นเห็นไหมความแตกต่างของมันจากตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดา ตัวนี้จะเป็นตัวที่
ค่ะ
ท็อปขึ้นมากว่านี้หน่อยกว่าตัวนั้นหน่อย
ตัวนี้ปีสูงกว่านะคะปะ
จ้ะปีสูงกว่าปีหนึ่งอันนี้ปีสองพันสิบสาม
สองพันสิบสาม
ปีห้าหกนี่ปีห้าห้า
ค่ะ สี คือ
มีตำหนิอยู่ครับรถรถเพิ่งได้มายังไม่ทันได้
คันนี้สีมีมีตำหนิ มีตำหนิตรงสีเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็เก็บให้คือเก่า
แมน แมน หรือว่าลูกค้าจะตัดเอาไปเก็บงานเองเพื่อเอาไปทำกำไรก็มาคุยกันได้เพราะว่าช่วงนี้รถป๋าอยู่อู่สีนั่นสามคันเฮ็ดบ่ทัน
ค่ะ
ก็เลยเอามาจอดขายน้ำเอาไว้อู่น้ำเกิดว่าเพิ่นเก็บงานตัวนั้นแล้วให้เพิ่นเอาคันใหม่ไปจังซี่ครับ
ค่ะ
สลับกัน เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้เบิ่งเด้อ
ค่ะ
บ่มีส้นหนักบ่มีแตกมีต่ำคือกันล่ะครับคัน ครับเปิดแคปได้คือกัน
เปิดแคปได้คือกัน
อารมณ์เดียวกันเลยครับรถคันน่ะ สภาพใกล้เคียงกัน ปีสองพันสิบสามเครื่องสองสี่เก้าเก้า
เบิ่งเครื่องก่อนเนาะ
ตัวนี้ นครราชสีมา เครื่องเข้าท่านในล่างรถเพิ่งมาแต่ว่าเบื้องต้นจะ สภาพจะเดิม ครับผม ตามขั้นตามเพจจะเดิมฝากระโปรงจะเดิมครับผมเน้นเดิมไว้ก่อน
เน้นเดิมเดิม
ครับ ครับ
นี่ค่ะ
แต่ว่า เรื่องความสะอาดเรื่องอันนี้เดี๋ยวเขาจัดการให้บ่ยาก
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวป้าจัดการให้อยู่แล้วค่ะ
มัน ครับมัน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 ดูแลกันได้อันตัวนั้นบ่ยาก
ขอแค่เขามาเบิงเขามาคุยกันเนาะคะเนาะ
บ่มีปัญหาแมน
เดี๋ยวพาดู
สนใจก็เขามาเบิ่งเขามาคุยกันเปิดแคปได้อ่ามาเบิ่งภายในตัวนี้
รอบ
อ่าตัวเมื่อกี้มัน เบาะแคปยังไม่เสร็จแต่ว่าตัวนี้นี่เบาะเดิมมันจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวป๋าซื้อแบบนี้มาใส่ให้ ของคันนั้น
ๆอืม
ครับภายในรอบๆก็จะประมาณนี้เปิดแคปได้อยู่สมัยนี้เขา
ภายใน ใช่ค่ะ
ฮิตเปิดแคปได้
แมนค่ะ
เออรถเปิดแคปแคปได้เนี่ยเป็นรถ ให้กันนิยมเพราะว่ามันขึ้นง่ายลงง่ายครับ
อืม
กำลังฮิตกำลังฮิตนี่
บ่ต้องห่วงเรื่องตำหนิสีค่ะ
ทีแม็กวัยรุ่นเด้อวัยรุ่น
เพราะว่า จังใดก็เก็บให้อยู่แล้ว
จ้า ครับผมเป็นตำนี้อันนั้นอันนี้ก็เขามาคุยกัน
ค่ะ
ถ้าว่าถ้า ลูกค้าพระท่านมากท่านนี่ท่านขายพระท่านได้ป้าก็จะคอยเก็บงานไปเรื่อยเก็บงานไปน้ำขายไปน้ำ
ค่ะ
อ่า ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยเหมือนกันกับตัวนั้นออกทรงวัยรุ่นหน่อย ครับผมเนี่ยจะลักษณะคล้ายๆกันสภาพใกล้เคียงกัน ราคาก็ราคาเดียวกันหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเด้อ
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทค่ะสำหรับคันนี้
ครับ จ้า
ดีแม็ก
ดีแม็กดีแม็กอันนี้ภาษีไม่ขาดเด้อภาษีไม่ขาดภาษีเจ้าของเดิมใช้งานอยู่ภาษีหกแปดภาษีไม่ขาด
ค่ะ ทุกอย่างเขามาคุยกันได้นะคะอยู่ร้านว่าแต่เขามาเบิ่งค่ะ
ครับ โทรมาก็ได้โทรมาสอบถามก่อนก็ได้
โทรเขามาสอบถามก่อนก็ได้
ครับถ้ายังไม่สะดวกเข้ามาก็โทรมาสอบถามดูหรือว่า
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไป ค่ะ
อ่าใครที่อยากหารถที่มันไม่ใช่เหมือนที่ป๋าขายนี่ อาจจะอ่าตั้งงบไว้เท่านี้ป๋าพอหารถรุ่นนั้นรุ่นนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็กดติดตามเพจตัวนี้ไว้ก็ได้
ค่ะ ติดตามเพจไว้
เพจน้องสาวเขาเนี่ย อืม
ค่ะ
เพราะว่า
หรือโทรมาก่อนก็ได้
บางทีเราไม่ได้รถแบบสภาพเดียวกันมานะ
ค่ะ
บางทีก็แล้วแต่ลูกค้า ลูกค้าอยากได้แบบ อ่าราคาต่ำลงมาแน่ไปหัวไปสวนบางทีเขาให้เขาหน้าสิก็มี
ค่ะ หรือว่าอยากได้แบบสวย
ครับผม แม่นแบบสวยงามเลย
ก็มีคือกัน
แบบสี่แสนสามแสนขึ้นนั่นสิก็ก็มีคือกัน
ค่ะ
ครับ
ว่าแต่คุยกันเนาะค่ะเนาะบอก
อีกหนึ่งคันอันนี้มามารอบที่แล้ว
คันที่
แต่ว่าเอกสารรอบที่แล้วยังยังไม่ได้ แต่ตอนนี้เอกสารได้แล้วรถคันนี้โอนเป็นชื่อป๋าแล้วทีแรกป๋าว่าจะเก็บไว้ใช้เอง
ค่ะ
บ้านนี้ แต่ว่ารถอยู่บ้านมันก็หลายคันตอนนี้แม่บ้านเพิ่นก็เลยว่าคันขายได้ก็ขายขายสักวันสักฝามันหลายคันแล้วรถอยู่บ้านเนี่ยเขาสิขี่คันใดก็ได้ขี่อยู่ดอกเห็นแต่ว่าเครื่องมันดีป๋าก็เลยอยากได้เสียดายมัน
บ่ทนครับ ค่ะ
ตอนนี้โอนเป็นชื่อป๋าแล้วภาษีต่อให้แล้ว
คันนี้
อืม
คันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
คันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาท เป็นตัววิโก้เด้อวิโก้แชมป์ปีสองพันสิบสองนี่นี่ก็ได้
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้า
ปีปีเดียวกันเลยใกล้เคียงกันหมดนี่แล้วก็จะเป็นอ่า
ค่ะ
smart cab คือกัน
สมาร์ทแคป
จะเปิด cab ได้คือกันแล้วทั้งสามคันคือราคาสิบแปดสิบเก้านี่คือเขาจะได้รถเปิด cab แหละครับ อืมเต็นท์น้อยเขากับซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าเต็นท์ใหญ่ๆเขาก็จะมีสองแสนขึ้นอยู่แล้วถ้ารถสภาพแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เขาขายแบบ ยังเต็นท์เขายังน้อยเขายังอันบอกกว้างขวางปานใดก็อาศัยน้องนุ่งมันมาถ่ายรูปให้ครับป๋าก็ขายกำไรบ่ทันหลาย
ค่ะ
ถ้าอยากได้รถราคาถูกเอาแบบสภาพบ่ต้องนั่งฟ้าหลายก็ติดต่อมา
ค่ะ
กดติดตามเพจไว้ป๋าได้รถมาเลยหรือว่าอยากได้รถแบบแบบงามเลย แบบเขามีงบมีกำลังจังหน่อยอะไรก็ทักมาคุยกัน อืม
ก็ได้คือกันนะคะ
สนจิตสนใจแบบไหนก็การนำเสนอได้ติชมได้นะครับ ผมทักทายกันเข้ามา กดติดตามเพจเพิ่นไว้นำก็ดี เพราะว่าเวลามีอีหยังเข้ามาใหม่ๆมันก็จะได้เห็น
แล้ว มีลูกค้าสอบถามว่าเฮาเฮ็ดไฟแนนซ์ได้บ่เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
ไฟแนนซ์ก็มีอยู่เลยไฟแนนซ์ก็มีอยู่เลยแต่ว่าเต้นป๋านี่ป๋าป๋าอยู่อุบล จัดไฟแนนซ์เดี๋ยวนี้ไฟแนนซ์มันมีทุกอำเภอ
ค่ะ
เพิ่นก็มีทุกอำเภอทุกจังหวัดจะมีตัวแทนของเพิ่นอยู่แล้วถ้าลูกค้าในอุบลอ่าสินเชื่อเพิ่นสามารถลงพื้นที่ไปบ้านลูกค้าได้ อันนี้เขาก็จัดได้ แต่ว่าถ้าเป็นเขตต่างจังหวัดจังหวัดอื่น
ค่ะ
อาจจะเป็น พุ่นภาคกลางพุ่นราชบุรีเพชรอิหยังก็เพชรบูรณ์นครสวรรค์ หรือว่าเป็นอีสานก็ซะอีสานโซนโซนทั้งเหนือขอนแก่นกาฬสินธุ์อิหยังเสียอุดรเสีย สินเชื่อเพิ่นไปบ่ได้เพิ่นจะแบ่งงานกันเฮ็ด
ค่ะ
เอาเป็นว่าเข้าใจง่ายๆก็คือป๋าจัดไฟแนนซ์เฉพาะคนที่อยู่พื้นที่จังหวัดอุบล
ค่ะ
แล้วก็บ่ต้องบ่ติดเครดิตนะ
ค่ะ
ถ้าเขาติดแบล็คลิสต์ ติดเครดิตนี่ก็ไฟแนนซ์เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ค่อย อนุมัติเขาจัดไปก็เสียเวลาทั้งทั้งทั้งสองฝ่าย
ค่ะ แม่นค่ะ
เออเอาเป็นว่าลูกค้าปลอด บ่ไปบ่ได้ติดแบล็คลิสต์เครดิตดีรายได้ชัดเจน มีที่อยู่ มีบ้านอยู่มีที่ทำงานชัดเจนนี่คือจังไดก็ออกได้บ่ออกนำป๋าก็ออกนำคนอื่นก็ได้อันนี้เป็นเป็นความรู้นะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
เป็นเกร็ดความรู้คือ เขาจะดาวน์รถเนี่ยคุณสมบัติของคนที่จะไปดาวน์รถจะไปกู้ตังค์ไฟแนนซ์มาซื้อรถเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเขาต้องบ่ติดเครดิต
แม่นค่ะ
แล้วก็เขาก็ต้องมีรายได้ชัดเจน แล้วก็ที่อยู่อาศัยก็ต้องชัดเจนสามารถติดต่อได้ เนี่ยอะไรประมาณเนี่ยสักสามสามอย่างหลักๆเลยเนี่ย
ค่ะ
รถยี่ห้อไหนราคาสูงปานไหนก็ซื้อได้ครับผมเอออันนี้อันนี้พยายามทำความเข้าใจผมแม่นว่าพุ่นอยู่ระยองอยู่ชลบุรีพุ่นป๋าจัดไฟแนนซ์ให้ผมแหน่จัดกับป๋าได้บ่ เกิดมาผ่อนกับป๋าแล้วเจ้าได้รถไปแล้วเจ้าบ่ส่งงวดจังซี่ครับมีปัญหากันผมจักสิไปตามเจ้าใส่จังซี่นะ
แม่นค่ะแม่น
ทางที่ดีคือ เฮาเฮาเฮาเบิ่งเบิ่งเจ้าของว่า อ่าคุณสมบัติเจ้าของพอจะออก รถเงินเส้นได้บ่แล้วเฮาสิกู้ไฟแนนซ์ผ่านบ่
ค่ะ
เออคันคิดว่าเฮาอยู่ในเขตอุบลแล้วและได้เฮาชัดเจนแล้วทักมาเลยบ่ยาก
ทักมาเลยค่ะ
อืม คือน้องสาวคนที่ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็
เดี๋ยว ได้ไปจากนี้ละค่ะ
ได้กับป๋าไปนี่ล่ะ
ค่ะ
อืมของเราเครดิตเราดีมีที่ทำงานชัดเจนรายได้ชัดเจน ซื้ออยู่ไสเขาก็ขายให้
ก่อนปิดจบค่ะ ขอเบิ่งเครื่องขั้นนี้ก่อนค่ะ
อ่ะมาดูเครื่อง
ขั้นที่ป้าจะเอาไว้ใส่เอง
วีโก้วีโก้ ใช่ดีโตโยต้าก็ดีนี่มีแต่แบรนด์หลักโตโยต้าอีซูซูนี่คือ
แม่นค่ะ ไปกระทำหาตั้งแต่โตโยต้าเนาะ
โตโยส่วนมากผมจะเน้น อ่าบ่มันก็บ่เชิงว่าเน้นดอก ลูกค้าเพิ่นจะถามหาดูก็คือโตโยต้ากับอีซูซู
แม่นค่ะ
อันนี้คือ บ่ทันได้ล้างเลยนี่แต่ว่าอันเป็นรถที่ป๋าขี่อยู่
บ่ทันได้ล้าง
ป๋าก็เอาไว้ไปไปโอนรถเอ้ยไว้ไปรับลูกค้า ลูกค้ามาเบิ่งรถนั่งสายรถสายทางมาป๋าก็ออกไปหาปากข้างจังซี่ก็ก็ใส่คันนี้แหละ
ก็ใช้คันนี้
อืม เครื่องดีแอร์เย็นมันเปิดแคปได้พร้อมอืมรถเดิมดีครับผม
อันนี้ก็เดิมเดิม
แต่ภาษีมันก็บ่ขาดน้ำแน่นะรถเป็นชื่อเจ้าของแล้วก็ใส่มันนำ ขายไปนำใส่ไปนำประมาณนี้แหละ ครับผม
บอกพิกัดล่าสุดค่ะ ตอนนี้เราจะปิดคลิปแล้ว
อ่าร้านป๋าอยู่ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลครับผมแต่ถ้าถ้า
ค่ะ
ถ้าผู้ใดจะมามาบ่ถือโทรมาป๋าจะบอกพิกัด
ค่ะ
ครับผมถ้าปักหมุดบ่ท่านเป็น หรือผู้ใดเฮ็ดไลน์เป็นเล่นเฟซเป็นจังซี่ทักเข้ามาทางนี้ก็ได้
ค่ะ
ทางเพจก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นจะให้เบอร์โทรป๋าไปโทรหาป๋าป๋าจะปักหมุดให้มาถูกแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณนะคะป๋าวันนี้ขอบคุณมากมาย
ครับเอาคลิปนี้เขาเอาซ้ำนี่ละมื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับเด้อ
วันที่หนึ่ง แมนค่ะ
อัปเดตล่าสุดหนึ่งเดือนเจ็ดครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ